จรวด V2 บรรจุระเบิดได้ถึง1 ตัน เดินทางได้ไกล 300 กิโลเมตร ช่างคิดจริงๆ ขอบคุณที่อนุญาตให้ดูใกล้ๆ
ไม่เลยคุณวอลเกอร์ หลังจากคุณได้กรุณาบริจาคเงินให้กับจักรวรรดิไร นี่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราจะตอบแทนได้
อะไรก็ตามที่เป็นการต่อยอดงานวิจัยคุณฟอนบราวน์ทางเรายินดีสนับสนุนเต็มที่
หยุดหยุดยิง คุณยิงเขาไม่ได้นะ นั่นแวนแฮร์ฟอนบราวน์ที่ยืนอยู่ถัดจากฟลิน
เขาเป็นใครแล้ว
คนที่เราเสี่ยงให้ติดอยู่ระหว่างดวงกระสุนไม่ได้
ฟลินอยู่ตรงนั้นเลย
ขอร้องละไว้แอดคุณทำไม่ได้คุณต้องเชื่อใจฉัน
อธิบายสิทำไมผมฆ่าฟลินไม่ได้
เราเสี่ยงชีวิตฟอนบราวน์ไม่ได้เราต้องการให้เขามีชีวิตอยู่
เขาเป็นบิดาแห่งโครงการจรวดของพวกนั้นเขาเป็นอัจฉริยะ
เอาล่ะเข้าใจแล้วจะต้องไม่ฆ่านาซีที่ฉลาดเหรอ
เจ้าหน้าที่คนใดที่พบฟอนบราวน์ถูกสั่งให้จับกุมเขาในทันทีสัมพันธมิตรต้องการเขาเพราะพวกเขาเองเขาก็รู้เรื่องนั้น
จรวดของชายคนนี้ถล่มเกาะอังกฤษในช่วงการโจมตีทางอากาศ
ใช่แต่มีภาพที่ใหญ่กว่านั้นที่นี่
ดีมาก ถ้ามันคือคำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่ง เราจะชิงตัวเขาส่งให้สัมพันธมิตร
ขอบคุณค่ะ
ดูเหมือนฟอนบราวน์จะอยู่ที่การทดสอบจรวดในค่ำคืนนี้ซะด้วยนะ ผมพาเราผ่านประตูหน้าได้ลูซี่ไปกับผมในฐานะเลขานุการของผมก็ได้
ผมจะเข้าไปยังไง
คุณไม่ต้องคุณกับลูฟัสเป็นกำลังเสริมในพื้นที่ให้กับเรา
เธอเข้าไปโดยไม่มีผมไม่ได้เนี่ย
ผมพาเธอเข้าไปโดยที่ไม่ต้องมีคุณก็ได้แล้วเธอก็สามารถทำงานได้ดีพอๆกับคุณและผมนั่นแหละใช่ไหม ขอโทษด้วยนะแต่ไม่มีทางอื่นแล้ว
ถูกของเขา
เข้าใจตรงกันนะ งั้นตอนนี้ผมขอตัวก่อนผมจะไปหาเครื่องแบบให้คุณเอง
ถ้าผมมีโอกาสต้องยิงฟินผมก็ต้องทำ
อย่านะขอโทษแต่ไม่ใช่ครั้งนี้ฟอนบราวน์มีความสำคัญมากหลังสงครามเข้ามาที่อเมริกาแล้วเริ่มโครงการจรวดของเราทั้งหมด
เขาเป็นคนที่พาเราไปดวงจันทร์นาซาเกิดขึ้นเพราะเขาเราชนะการแข่งขันทางอวกาศก็เพราะเขา
สงครามเย็นด้วยหมายถึงเขาช่วยกำหนดอเมริกาสมัยใหม่
แต่เขาทำทั้งหมดนี้ได้เพราะสหรัฐยกโทษให้กับเขา เขาไม่เคยถูกลงโทษเลย ใช่ไหม ใช่สินะ ผมขอถามอะไรคุณสักอย่างเถอะ ถ้าฟอนบราวน์สำคัญต่ออเมริกาขนาดนั้น ทำไมฟลินไม่ฆ่าเขาล่ะ เฮ้ย
เคาะประตูไม่เป็นเลยไง
ขอแล้ว2 ครั้ง
โอ้ งั้นเหรอ ก็ดีแล้วนี่ ฟังนะฉันไม่อยากทะเลาะเรื่องฟอนบราวน์อีกแล้ว
ผมก็ไม่อยาก มาคุยกันเรื่องอื่นดีกว่านะ
โอเคฉันอะไร
ดูเหมือนคุณวางท่าให้ดูดีเอาไว้แต่ผมเคยเจอแบบนี้มาเป็นพันครั้งกับคนเป็นพันคน
เคยเจออะไร
ทหารใหม่ในสนามรบ สติแตก
ฉันไม่ได้สติแตกฉันไม่ได้สติแตก
หลายคนที่คุณเห็นนะพวกเขามี2 ทางเลือก ก้าวข้ามไป หรือเสียสติ
ฉันจะ ข้ามมันไปได้ยังไง
พูดเรื่องกวนใจคุณสิ
คุณไม่เคยพูดเลย
ผมก้าวข้ามมันมาแล้ว
ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ
นาซีเยอรมันน่ะเหรอใช่เราทุกคนก็ไม่
ไม่ใช่ หมายถึง ตอนที่ฉัน อยู่ปี2ในมหาวิทยาลัย ฉันพร้อมที่จะทิ้งเรื่องประวัติศาสตร์ทั้งหมด
อย่างนั้นเหรอเพื่อทำอะไร
ฉันขับรถไปที่บ้านแม่เพื่อที่จะบอกท่านว่าฉันจะ drop เรียนเพื่อที่จะเข้าวงดนตรี แล้วฉันก็ท่องบทพูดในใจฉัน ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนไม่ทันเห็นน้ำมันที่เลอะอยู่บนถนน รถหมุน ตกลงไปในแม่น้ำ น้ำเริ่มเข้ามาในรถอย่างรวดเร็ว รถปิดสนิทประตูเปิดไม่ได้ และฉันคิดว่า คงจบแค่นี้ มีคนบังเอิญผ่านมาและดึงฉันขึ้นไป แต่นับจากนั้น ฉันก็พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ฉันควบคุมไม่ได้เสมอ
ใช่แล้ว
ฉันหมายถึง นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนกลับเข้าไปใน รถคันนั้น เหมือนฉันกำลังจะจมน้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ฉันแค่ไม่คิดว่า จะทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ คุณทำแบบนี้ต่อไปได้ยังไง
ผมเติบโตในเวสต์เท็กซัสจนมากๆพ่อผมเป็นคนเลวระดับโลกเลยแต่ปู่ของผมเชอร์วิน ท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง จริงๆแล้วท่านอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ถึง20 ไมล์ตอนนี้ อายุน้อยกว่าผมในกองร้อย101กำลังฆ่านาซี นั่นทำให้การไว้ชีวิตนาซีหรือปล่อยให้ลินคอล์นตายมันยากสำหรับผมไงเพราะ รู้สึกเหมือนผมกำลังทำให้ท่าน ผิดหวัง ถ้าเป็นเหตุผลให้ผมสู้ เพื่อทำให้ท่านภูมิใจ คุณอยากรู้ว่ายังทำแบบนี้อยู่ได้ยังไง หาคำตอบว่าคุณสู้เพื่ออะไรสิ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น
ขอบคุณ ที่คุยกัน ถึงแม้คุณจะก้าวข้ามมันไปแล้ว
แน่นอนครับ คุณผู้หญิง
ไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะยอมมาทำงานนี้กับคุณ
ปล่อยให้นาซียิงจรวดใส่ประชาชนเป็นเรื่องที่ผมยอมไม่ได้หรอกนะ
ใช่ มันไม่ควรถูกปล่อยขึ้นไปลูซี่ห่วงมากว่าเราต้องไม่เปลี่ยนประวัติศาสตร์